สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับนะคะ แฟนเพจที่น่ารักทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการตามติดชีวิตช้างแอดศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยจังหวัดลำปางค่ะ
ตามติดชีวิตช้างแอทศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยจังหวัดลำปางครับ
ดิผมค่ะ
ผม <laughs> สลับกันแล้วเหรอ
ดิฉันโปรดปรานค่ะ
ผมอำนาจนะครับ
เราทั้งสองคนนะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาใน
ครับ
อี พี ที่มีชื่อตอนว่าคำสั่งฝึกน้องช้างนะคะว่าการที่เราจะบังคับน้องช้างนะคะ
ใช่
ให้ขับขี่ได้อย่างปลอดภัยนั้นนะคะ เรามีคำสั่งอะไรอย่างไรบ้าง
ใช่ครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมการท่องเที่ยวของเราที่นี่นั่นก็คือโปรแกรมฝึกการเป็นควานช้างสมัครเล่นนั่นเอง
ใช่ครับผม
วันนี้ก็จะรับบทเป็นนักเรียนนะคะ ก็จะมีคุณครูอำนาจนะคะ
<laughs>
เป็นผู้ฝึกสอนให้กับเรา
เป็นนักเรียนเหมือนกันเนี่ยนะ
อ๋อเพราะโดยปกติพี่อำนาจจะเป็นสตาฟดูแลในเรื่องของนักท่องเที่ยวที่มาเข้าโปรแกรมนะคะ
<laughs> ครับ
ก็จะให้อำนาจลองเล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วเวลาเข้าโปรแกรมเราจะต้องทำอะไรอย่างไรบ้าง
อ๋อ ก็ในส่วนของการฝึกเป็นควานช้างสมัครเล่นอย่างนี้แล้วกันนะครับพี่ปานก็คืออ่าเราอยากจะแบ่งปันให้หลายๆท่านที่มีความสนใจเนาะเกี่ยวกับว่าการที่จะเป็นควานช้างเนี่ยเขาเป็นกันอย่างไรนะครับผมซึ่งอันดับแรกที่เราต้องมาคุกคีก่อนหรือว่าจะเรียกว่าควานช้างได้นี่ก็คือต้องมาอยู่กับช้าง
ค่ะ อ่า ค่ะ อ๋อ
และอยู่กับช้างได้นี่คือวัฒนธรรมของประเทศไทยเราคือเรามีการขี่ช้าง
ค่ะ
เรามีการฝึกช้างตามประเพณีเนาะดังนั้นเราก็เลยนำคำสั่งและการฝึกบางอย่างที่เป็นทั้งการฝึกเพื่อการรักษาด้วยการฝึกเพื่ออำนวยความสะดวกในการทำงานในสมัยก่อนมาแบ่งปันให้กับผู้ที่สนใจหรือนักท่องเที่ยว
ค่ะ อ่า ค่ะ อืม เขาใช้ภาษาเหมือนคำพูดของเราปกติไหมคะเวลาแบบออกคำสั่งกับน้องช้างใดๆอ๋อเขาใช้ภาษาอะไรคะ
ไม่เหมือนครับผม บางอันก็ภาษาต่างดาวหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่นะครับ
อ๋อภาษา แต่แล้วภาษาเกาหลีอ๋อ
ภาษาเกาหลี <laughs> ก็จะเป็นภาษาภาษาส่วยภาษากุยอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ได้ เดี๋ยววันนี้เราก็ อ่าเป็นคำศัพท์เฉพาะที่ใช้ในการออกคำสั่งกับน้องช้างซึ่งก็ต้องเรียนรู้กันนะคะอำนาจ
ใช่ ใช่ครับผม
อธิบายให้กับแฟนคลับชาวต่างชาติของเรา
อ่า Good morning everyone.
Morning บอก
What time is it now?
Morning บอก
<laughs> Good day everyone.
อ๋อโอเคโอเค
Today both of us now we proud and would like to present to everyone this E P.
อือฮึ
We're gonna show everyone about how to training to be the assistant the mahout. Uh, it is not the real mahout.
อือฮะ อือฮึ
Uh, train how to be the assistant mahout because it's very interesting now for many people that who like uh, very exciting when you come to see an elephant and wondering how people control and go to riding the elephant because it's really useful when the elephant uh, have to go to the hospital
อือฮึ อื ม
or have to go to work in the forest. In the past, we work in the forest, so it's very convenient when, when we do the job in the forest in the past. So we would like to sharing to the tourists
อืม อืม
uh, for some who would like to be the assistant mahout. So for today, both of us, we're gonna teach everyone for the command, how to get on, get off, and told the elephant to lie down on the belly, lift the leg up, something like that.
อ่ ก็จะได้เรียนรู้ว่าเวลาที่น้องช้างเข้าโรงพยาบาลนะคะ เราจะต้องฝึกน้องไปเพื่ออะไรมีประโยชน์อย่างไรบ้างวันนี้ก็จะได้เห็นคำสั่งต่างๆกัน
ใช่ครับ
ว่าแล้วนะคะเราแบบว่าไปเรียนกันเลยค่ะคุณครูอำนาจ
เดี๋ยวก็ไปหาคุณครู คุณครูช้างด้านนู้นอีกทีหนึ่ง
คุณครูนะคะโอเคค่ะ ไปเลยค่ะ
ครับผม
ค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็จะเริ่มเข้าสู่บทเรียน และเมื่อตากล้องบอกให้เรายืนเฉียง
ยืนเฉียงนะครับ
แล้วก็ แล้วก็ยืน
เนื่องจากตรงนี้เป็นจุดที่แสงดี
ใช่ค่ะ
ถ้ายืนตรงปุ๊บแสงไม่ดีนะ
ใช่เขาบอกว่าหน้าเราจะมืด เราก็ต้องยืนเฉียงอย่างที่ตากล้องบอกนะคะอ่ะเริ่มเริ่มต้นกัน
พี่เมื่อย พี่เมื่อยหรือยัง
เมื่อ เราเริ่มต้นการเรียนก่อนค่ะ โดยปกติถ้ามีนักท่องเที่ยวมาเข้าโปรแกรมเราต้องทำยังไงบ้างคะ
ครับผม อ่า ก็คือ อ่า จากที่สักครู่นี้เนาะ เราก็ได้บอกเรื่องการเข้าหาช้างการสังเกตว่าช้างสุขภาพดีเป็นยังไงเนาะ
อ่า อ่า
แล้วก็ประวัติคร่าวๆของทางสถาบันโคชบาลแห่งชาติของเรานะครับ
อ่านี่คือสิ่งที่นักท่องเที่ยวจะได้เรียนรู้ค่ะ
ใช่ครับผม แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วก็คือหลักข้อปฏิบัติ เพราะว่าเราจะได้ไปเจอช้างจริงๆแล้ว
อืม
อ่า ก็จะมีกฎเกณฑ์ต่างๆ ห้ามเข้าโดยที่ไม่มีพี่ควานนะ ห้ามไปแบบผลักด้านหน้าของช้างอะไรประมาณนี้ครับห้ามดึงหาง
อืม อ๋อ
ห้ามกำหาง
อืม
พวกนี้ครับผม
ปกติเป็นคนชอบกำนะคะ วันนี้ก็งดกำหนึ่งวัน
<laughs> มาทำหน่อยแบแล้วกันนะ
แบแล้วกันค่ะ
แบให้น้องช้างแล้วกันนะครับ
เดี๋ยวเราจะไปเจอช้างจริงแล้วที่อยู่ข้างหลังนี้เป็นช้างปลอมนะคะ ตอนนี้นะคะเป็นช้างปลอมก่อน
ใช่ ครับ ช้างปลอม ครับผม เดี๋ยวยังยังยังมีอีกหนึ่งสิ่ง
โอเค
ยังมีอีกหนึ่งสิ่ง
โอเคอันนี้ที่สำคัญอะไรเอ่ย
ก่อนที่จะไปขี่ช้างนะครับผม เราก็จะมีการ อ่า ให้เรียนรู้คำสั่งช้าง
โอ้ my god เห็นแล้วตกใจเลยค่ะ
เป็น international class นะครับ
เพราะว่าเอ่อ international เข้าสู่ช่วง international news นะคะ วันนี้เราจะเข้าสู่การฝึกเอ่อการเป็นควานช้างสมัครเล่นแล้วนะคะ ด้วยคำสั่งเหล่านี้
เอาเดี๋ยวสมมุติว่าหยิบบัตรออก
หยิบบัตรออก
สำเนียงไทยมาเลย
อ๋อบัตรสำเนียงไทยเลยนะคะ
อ่ะถือบัตรใหม่นะครับ
โอเคนะคะ เราจะเข้าสู่การฝึกช้างแล้วนะคะ ก็เราจะไปฝึกกันเลยนะคะ เริ่มกันที่คำสั่ง เริ่มกันที่คำสั่งแรกนะคะคำสั่งเขาจะบอกว่าซองซุงซองซุงแปลว่า
อ่า คือ
งงเลย
ยกขา
คุณครูคุณครูงง
ส่งสูงนี่จริงๆก็คือให้ช้างยกขาเนาะแล้วเราก็ปีนขึ้นไปบนช้าง
อ่ะ โอเค อ่าโอเค
จากด้านข้างนะครับขึ้นช้างด้านข้างแล้วกันอ่า
โอเคคำสั่งต่อไปฮับซุง
ฮับสูง
ฮับซุง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู
อ่าฮับสูงนะคะ
บัตรดูการ์ดนะครับ
คือ
ก็คือการลงจากช้างด้านข้างนะครับ
อ่าก็คือลงการเหยียบขานั่นแหละลงมา
ใช่ใช่ใช่
ซึ่งเดี๋ยวเราจะทำให้ดูกันนะคะ
ใช่ครับ
ต่อไปคำสั่งว่าไป
ไปก็คือไปเดินไปด้านหน้า
ไป อ่าคำสั่งต่อไป how
How อย่างไร
how เอาละค่ะเริ่มงงกันแล้วนะคะตอนนี้นะคะ
How นี่ก็คือให้หยุดนะครับให้ช้างหยุดนะ
อ๋อก็คือหยุดโอเค ต่อไปคำสั่ง tag long tag long
สำเนียงจีน แตกลงนะครับ
ขาแตกลงโอเค
อ่า ลงด้านหน้านะครับพี่ปานอันนี้เป็นการลงด้านหน้า
โอเค อ่าลงจากด้านหน้า map ลง
แมปลง
map ลง
แมปลงอันนี้ก็
<laughs>
ให้ช้างเนี่ยนอนหมอบลงนะครับ
อ่า ต่อไป
อ๋อรู้สึกเราดูผิดกล้อง
ต่อ <laughs>
<laughs>
ต่อไปนอนลง
นอนลงก็เป็นท่าต่อเนื่องจากเมื่อสักครู่นะครับนอนด้านข้าง
นอนลง อ่า อ่าโอเคอันนี้คือเราลงจากหลังแล้วใช่ไหมคะไม่ใช่นอนทับเรา
อ่า นอนลงนี่แหละ อ่า ใช่ใช่ เราก็จะลงจากหลังละ
โอเค โอเค
ครับ
ต่อไปคำสั่งอันนี้ง่ายมากเลยนะคะ look
ลุก
look <laughs> หรือว่าลุกนั่นเองค่ะก็คือลุกขึ้นมาแล้วก็นั่งโอเค
ลุกขึ้นมาใช่ครับ
ต่อไปคำสั่งเบน
เบน
เบน
เบน เบนตรงนี้เนี่ยจะใช้ได้ทั้งเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ แต่ขึ้นอยู่กับภาษากายก็คือ
อืม อา
body language นั่นเอ่ง ก็คือถ้าเราเขย่าขาขวาให้ช้างเลี้ยวซ้าย เขย่าขาซ้ายให้ช้างเลี้ยวขวา
โอเคอีกชานเริ่มงง
เริ่มงงใช่ไหม <laughs> เพราะหลายคำสั่งแล้วด้วย
เริ่มงงอะไรนะโอเค
<laughs>
ต่อไปโอเคเดี๋ยวตอนที่เราขึ้นเราจะน่าจะ get กว่านี้อ่า
ใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นใครอยากมา get feel แบบใกล้ชิดแบบนี้นะคะก็จะได้มาในช่วงของการฝึกเป็นควานช้างซึ่งตอนนี้ก็เปิดอยู่นะคะ
ใช่ครับผม
อ่า คำสั่งต่อไป
ต่อไปเห็นแวบๆว่าคือซกหรือเปล่า
ซอก
อ่า
อ่าโอเคซอก
ซกอันนี้ก็คือเดินถอยหลังครับผม
อ่าถอยหลัง
ให้ช้างเดินถอยหลัง
โอเคแล้วก็มี บอง
บองอันนี้คือให้ดื่ม
บอง
ดื่มน้ำ
อ่าให้ดื่มน้ำนะคะ
อ่า
ต่อไปเก็บบน
เก็บบน อันนี้ก็คือหยิบ
อ่ะฉันเริ่มสำเนียงไทยแล้วเก็บบนโอเก็บบนโอเค
เก็บบน <laughs> ได้ได้สำเนียงได้อยู่
โอเคโอเคโอเค
ก็คือหยิบหยิบของจากพื้นนะครับถ้า
อ่าส่งให้เราเหรออ๋อโอเค
ใช่ใช่
อ๋ออันนี้จะยากนิดนึงนะคะคำสั่งถ้าไม่มีคำแปลคืออ่านไม่ได้เลยนะคะ พอเขาใช้คำว่า P H E แล้วก็ M A อาจจะว่าเฟมา
เฟมาใช่ไหม
เฟมาจริงๆแล้วพูดว่า เพ
เพมา ใช่
มาโอเคแปลว่ามานี่อ่า
มานี่ หรือทางเหนือเขาก็มาเพก็ได้นะเนาะพี่เนาะ
มาเพโอ้ใช่ใช่ใช่มาเพมาเพจะดีกว่านะคะเพมามันจะดูแบบ มันไม่ใช่เมียงอะค่ะมันไม่ถูกมันไม่ใช่เมียงอะค่ะมันไม่ถูก
มันไม่ใช่เมียงอะค่ะ มันไม่ถูก
นะคะมันไม่ได้ค่ะ
ครับ
ต่อไปนะคะเป็นคำสั่งว่าอย่า
อย่าก็คืออย่า อย่าทำนี่แหละ
แต่ในนี้มีคำว่า ya นะคะเอาว่าอย่า
อ่านว่ายาเฉย
อย่าอย่าอย่าเอ๊ะเอ๊ะโอเค มีเครื่องหมายตกใจด้วยอย่านะคะต้องใช้เสียงแบบว่าโอเคอย่าทำอย่าไปโอ่เคโอเคคำต่อมานะคะเป็นคำที่เหมาะสมกับคุณครูของเรานะคะก็คือคำว่าดีมาก
ๆครับ ใช
ดีมาก
หมัก
อำนาจเป็นคนดีมากนะคะ <laughs> ก็คือดีมากเอาไว้ชื่นชมใช่ไหมเอาไว้ชื่นชมเราต้องมีปฏิกิริยาอะไรต่อคำว่าชื่นชมมั้ย
<laughs> ใช่ ก็คือส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นการลูบช้างหรือไม่ก็เข้าไปสัมผัสเนาะแล้วก็เอาอาหารให้
อ๋อ ถนัดมากเลยค่ะในเรื่องของการลูบคลำชอบมาก
ครับ
ตอนนี้เราไปหาน้องช้างตัวเป็นกันได้ยังคะ
ได้ได้ได้แล้วครับ
ข้างหลังนี้เป็นอันนี้ตัวจริงหรือยังคะ
ตัวจริงอ่ะ
โอเค
อันนี้จะเป็นวันดีนะครับชื่อพังวันด
คุณแม่วันดีโอเค
ี พังวันดี แล้วก็อีกเชือกหนึ่งจะชื่อพังจันเพน
โอเค
เดี๋ยววันนี้เราจะอยู่กับสองเชือกนี้
ก่อนอื่นนะคะเขาบอกว่าการเข้าหาช้างถ้ามีอาหารแล้วเราก็จะปลอดภัยวันนี้ก็พกอาหารส่วนตัวมาเองนะคะก็ให้น้องช้างอ๋อเราไม่เห็นตานะคะเพราะว่าไม่เข้านะคะไม่ทันตะวันต้องเข้าแล้วนะคะสำหรับศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยของเราเพราะว่าน้องช้างเราชอบมากมีกับทุก อี พี เลยนะคะ
ครับผม
มาค่ะเราไปทำความคุ้นเคยกับช้างที่เราจะทำการฝึกด้วยก่อนนะคะด้วยอาหารนะคะไปค่ะ
โอเคครับ
เอ
อันนี้ก็จะเป็นอ่าเขาเรียกคล้ายๆกับ first impression นะครับ ปกติก็จะเป็น first banana
อ่า
อันนี้ first sunflower seed ละกัน
เซอร์ซันว่าฟรีซีนะคะ
ใช่ครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเนาะแต่เป็นเหมือนกับอ่าเราสร้างความคุ้นเคยกับช้าง Alright, this is the first step before we go to practice and training how to be the assistant mahout. So first step, we gonna have the first uh, sunflower seed. Mostly we gonna have like bananas. That is the thing that elephant really like to eat it because it have the sweet taste. And sunflower seed is okay with the elephant also. And this one, her name is Pang Wandi. This is a cow elephant. And the second one that she just come to participate with us, this is Pang Chan Pen.
เดี๋ยวเราขอขี่หน่อยนะ
Uh, Pang Chan Pen. The meaning is mean like full moon. One day, the meaning like a good day. So both of them gonna be the teacher for us for today.
โอเค
Now, so
เราจะมีคุณครู
let's like uh, make them have a relax and enjoying with sunflower seed first.
และตอนนี้นะคะเราก็สนิทกันแล้วนะคะ
อยู่ใกล้มาก
<laughs> เราจะเริ่มที่คำสั่งแรกก็คือการส่งสูงฮับสู
ส่งสูงใช่ครับคือการขึ้นด้านข้างเนาะคือการขึ้นด้านข้าง
งอ่า ข้างไหนก่อน
ด้านขวาปกติถ้าเราเข้าเข้าไปขึ้นช้างใช่จะเข้าด้านขวาถ้าที่ศูนย์ของเรานะครับเนาะ
หาช้างใช่ไหมอ่าต้องด้านขวา อ๋อโอเค
จะเป็นที่ด้านขวา แต่ถ้าด้านขวาก็จะดีกว่า
อันนี้คือมันเป็น signature บอก
ใช่ครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะทั่วไปเขาก็จะเข้าหาด้านขวาอยู่แล้ว
อ๋อของศูนย์ เข่าขวาอยู่แล้วเนาะเพราะว่ามันก็เป็นด้านที่เราถนัดกันซะส่วนใหญ่
ใช่ครับ
แต่คนถนัดซ้ายคือเป็นคนหน้าตาดีนะคะจริงๆแล้ว
<laughs>
เอาไปอุ๊ยแม่แม่ลงโทษกูแล้วหนึ่งแต่คนถนัดซ้ายคือเป็นคนหน้าตาดีนะคะจริงๆแล้ว
ครับ <laughs> เหวี่ยงก็โดน
โอเคค่ะ
ครับผม
อ่าเราจะเริ่มที่ส่งสูงกันก่อนคุณแม่ส่งสูงเราต้องทำยังไงบ้างคะ
ส่งสูงก่อนเนาะ ก็ถ้าถ้าก่อนที่จะขึ้นด้านบนเนี่ยก็ไหว้ช้างสักรอบหนึ่งก่อนก็ได้นะครับ
อ๋อเราเราไหว้ไปเป็นรอบที่สามแล้วนะแม่ขออนุญาตขึ้นนะคะคุณแม
ใช่ น่า เพื่อเป็น่การเหมือนกับขออนุญาตเนาะนะขออนุญาตขอโทษได้จะขึ้นนะอะไรเงี้ยครับ
อ่า อุ้ย แม่แบบแบบตบหลายๆรอบเลยแม่รู้รักเราแหละจริงๆแล้วอ่ะ
แม่กูรักเราแหละจริงๆแล้วอ่ะ
เราต้องทำยังไงต่อคะคุณครู
อันนี้ก็นำมือจับที่ใบหูของช้างด้านบนนะด้านบน
มือจับที่ใบหูบนๆเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
เดี๋ยวก่อนแม่อุ้ยแม่ฉี่แตกอะเธอ
<laughs>
แม่แม่กลัวฉันหรือฉันกลัวแม่ก่อนตอนนี้
เวลาส่วนตัวนะขอเวลาส่วนตัว
เอาเวลาส่วนตัวแป๊บนึงนะคะค่ะของคุณแม่มีแบบว่าช่วงเวลาส่วนตัวสุขานิดนึงสุขาเคลื่อนที่ซะด้วยอยากตรงไหนก็ได้มันเลิศตรงนี้คุณแม่จะปล่อยทุ่นระเบิดด้วยไหม
มีไหมนะพี่ดูแล้วเหมือนจะขี้เมื่อกี้ไปแล้วไม่มีนะ
อ่าไม่มีโอเคอ่ะเราจะไปแล้วนะคุณแม่มาส่งสูงส่งสูง
ไม่มี ใช่ กำที่ใบหูด้านบนครับ ขอบด้านบนของช้างนะ
กำไม่ถึงอ่ะ กำไม่ถึงอ่ะ
พี่เดี๋ยวผมถือเม็ดทานตะวันให้ก็ได้
โอเคมาแล้วจะมีคุณครู
มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณครู
พี่ควานนะคะอ่ะเราจะจับตรงนี้อ่ะ
ใช่
แล้วตรงนี้โอเคมือซ้ายจับตรงนี้ส่งสูง
แล้วก็เตะอ่า
อ่านี่เหรอเดี๋ยวก่อนว้าย
แล้วก็กระโดดขึ้นไป
เธอ
<laughs> ได้ไหมพี่ สูงอีกสูง
ยากอ่ะ
หนึ่งสองสามพี่
ไม่สูงไม่ได้แล้วเหรอ
พี่ขยับขยับไป <laughs>
คุณพระตากล้องบอกว่าให้เอาโทรศัพท์ฝากไว้ก่อน เย้คุณแม่เก่งมากเลย
อ้าวเอาให้รางวัลหน่อยอ่ะโอเคดีมาก
ให้รางวัลพร้อมกับคำพูดที่บอกว่าดีมาก
ครับส่วนใหญ่ก็คือถ้าพอขึ้นไปบนช้างแล้วเนี่ยพี่ควานก็จะให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้เด
เธิอตอนนี้ฉัน
นวนรอบๆก่อนเพราะว่า
ฉันหอบมากเลยฉันเอาหน้ากากออกนิดนึง
บางคนจะ <laughs> กลัวความสูงเนาะ
จริงๆอะเราไม่กลัวความสูงเรากลัวตอนที่เราเหวี่ยงตูดขึ้นมาไม่ได้เมื่อกี้เพราะเรารู้สึกว่าเราตูดใหญ่มาก
ก็ให้นั่งให้ชินก่อน <laughs>
กว่าจะเหวี่ยงตูดขึ้นมาได้คือยากเย็นมากนะคะ
ใช่
ช้างหูแทบขาดกันเลยนะคะเมื่อกี้นะคะแม่ขอโทษด้วยนะคะพี่อำนาจคอช้างเนี่ยเขารับน้ำหนักได้เท่าไหร่คะ
<laughs> ก็เต็มที่ก็ให้ได้ไปถึงสามร้อยกิโลเลยครับ
สามร้อยกิโลคำสั่งต่อไปก็คือเบน
อันนี้ก็คือไปไปเนาะใช่ไป
ไป ตอนนี้อย่าพึ่งไปเพราะว่าพี่ควานทำธุระแป๊บหนึ่งนะคะอย่าพึ่งไปเราจะอยู่โดยที่ไม่มีพี่ควานไม่ได้เลยนะคะ
<laughs> ใช่
เอาไป
ไปไป
ไปไป
อ่า
ว้าย <laughs> แม่เลี้ยวแรงอ่ะ
ถ้า ถ้าถ้านั่งที่จะให้รู้สึกปลอดภัยก็คือเอามือสองข้างวางไว้บนหัวช้างเนาะ
อ่า
แล้วก็โน้มตัวไปด้านหน้านิดนึงนะครับแล้วก็
อ๋อเราก็เหมือนแบบมีที่พักพิงอิงแอบ
ใช่ครับแล้วก็สบายๆนะไม่ไม่ต้องเกรงขาไม่ต้องเกรงขา
อืม
อืม
ไม่เกรงไม่ได้เลยนะคะตอนนี้ <laughs>
<laughs> ถ้าอันนี้คำสั่งไปก็คือให้พี่ขยับเท้าสองขาสองข้างเลย
อ๋อสองข้าง
ด้านหลังใบหูแล้วก็พูดคำว่าไป
ไปแม่ไม่ต้องไปเร็วแม่ไม่ต้องไปเร็วเออไปช้าๆ
อ่าจะเป็นอย่างนั้นอันนี้เขารู้ละเขารู้ละอ่ะ
อ่านี่ก็คือว่าเราก็ขยับขาไปเรื่อยๆอ่าคำสั่งต่อไปจะเป็นคำสั่งเลี้ยวขวาหรือว่าเบนขวานะคะ
ใช่ครับ อ่ะพี่เบนเบนอ่าเลี้ยวซ้ายมา
อ่ะเลี้ยวซ้ายก็คือเบนซ้ายเราต้องสั่นเท้าขวานะคะเบน
ใช่สั่นเท้าขวานะ
เบนเอ้ย
เบนอ่า
การเป็นควานช้างก็คือไม่ง่ายเลยนะคะสมกับที่อำนาจบอกว่าเราไม่ใช่มาฮูดนะคะเราเป็นแค่
ดีมากดีมากดีมาก
assistant นะคะเท่านั้นเพราะว่าเราไม่สามารถเป็นควานได้นะคะเราเก่งไม่พอ <laughs> ตอนนี้ดูล่าเริงนะคะแต่จริงในเสื้อนี่คือเปียกหมดแล้วนะคะเหงื่อไหลแบบโอ้โหนะคะ
<laughs> <chuckles> ต่อไปถอยหลังนะครับถอยหลังก็คือเราจะขยับก้นไปด้านหลังแบบเนี้ย
ถอยหลัง ขยับก้นไปด้านหลังแล้วก็บอกว่าซก
ใช่ใช่แล้วเราพูดคำว่าซกถูกต้อง
ซก ซกอ่าเราก็ต้องสั่งดังๆใช่ไหมน้องถอยแบบเอียงอ่ะ
นะ
อ่าอย่างนี้แล้วก็ถอยแบบนี้โอเค
ใช่นี่คือซกนะครับอาวันดีดีมากดีมากดีมาก
อ่าให้รางวัลหน่อยดีมาก เก่งมากเลยนะคะแม่วันดีนะแม่วันดีก็จริงๆก็เป็นช้างที่รับโปรแกรมไหมคะใช่หรือเปล่า
ใช่ใช่ครับ
ใช่ด้วยนะคะก็เป็นหนึ่งในช้างที่รับโปรแกรมช้างที่รับโปรแกรมเรามีประมาณกี่เชือกคะพี่อำนาจ
จริงๆมีประมาณสิบสอง สิบสามแต่ตอนนี้อาจจะลดลงมาบ้างเนาะเนื่องจากอายุเยอะเพราะผ่านไปสองปีแล้ว
อ๋อ ใช
บางเชือก่ก็อายุเยอะแล้ว
สองปีแล้วที่ไม่มีใครมาเข้าโปรแกรมนะคะท่านใดที่สนใจอยากจะมาฝึกเป็นควานช้างสมัครเล่นแบบนี้นะคะก็อยากเรียนเชิญที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยนะคะจังหวัดลำปางแห่งนี้เลยนะคะพวกเรารอคอยทุกท่านอยู่รวมถึงน้องช้างด้วยหลายๆเชือกก็คือไม่ได้รับแขกมานานมากๆแล้วนะคะแม่วันดีคิดถึงนักท่องเที่ยวไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไม่นะคะ
<laughs>
คิดถึงนะคะคิดถึงนะคะคำสั่งต่อไปเราเหลือคำสั่งอะไรอีก
อันนี้เดี๋ยวเป็นแท็กลงได้นะพี่เนาะ
แตกลงคือ
แท็กลงคือการสไลด์ลงด้านหน้านะครับ
อ่าโอเคเราต้องจับตรงนี้ใช่ไหมเดี๋ยวก่อนนะ
จะต้องนำขาไว้ด้านหน้าก่อนถูกต้อง
อ่าเอาขาไว้ข้างหน้าก่อน
แล้วมือกลับที่ใบหูครับแล้วก็เตรียมแอนหลัง
อ่าฮะ
สไลด์ลงเลย <laughs>
โอ้ยไมค์แทบหลุดนะคะไมค์ยังเปิดอยู่ไหมคะเปิดอยู่นะคะโอเคค่ะ
พี่ต้องกระโดดแล้วก็ครอบลงไปเลยนะต้องยิมนาสติกนิดนึงต้องกระโดดชึบขึ้นไปด้านบน
เธอ ฉันว่าไม่ได้แน่เลยขนาดเมื่อกี้ตูดฉันยังไม่ขึ้นเลยอ่ะเธอมาอาสาไหมมา
<laughs>
อันนี้ฉันน่าฉันฉันน่าจะไม่รอดเพราะฉันเคยแล้วมันไม่รอดจริงๆอ่ะพี่อำนาจ
ขึ้นได้ไหมเนี่ย
ตูดของเรานั้นนะคะขึ้นทางข้างยังลำบากนะคะ
เหรอ
ขึ้นข้างหน้าไม่น่าได้ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ
อ่ะเดี๋ยวจะทำให้ดู
ที่วิ่งก็ลำบากถ้าเราขึ้นแท็กเนาะ
แค่ลงยังหอบเลย ไอ้ยะเนี่ย ต้องระดับคุณครูอำนาจนะคะดิฉันไม่สามารถจริงๆ
ก็เราก็กระโดดขึ้นแบบนี้ตามจริงเนี่ยช้างเขาจะก้มหัวให้เวลาที่อยู่พื้นที่ที่เป็นเนินนะครับแล้วเราก็จะลงได้ง่ายพื้นที่ป่าเขา
อ่า อ๋อ อ่า
พอช้างก็ยืนอยู่นิ่งๆแล้วก็เราก็หันกลับมาอยู่ในลักษณะท่าเดิมที่เรานั่ง
โอ้แม่เก่งมากเลยขอบคุณค่ะก็ถ้าเป็นฉันก็น่าจะติดอยู่ตรงนี้ค่ะไม่น่าไปตรงนู้นแล้ว
แบบเดิมเนาะ <laughs> เหมือนวิ่งชนกำแพงนี่เหรอ
ฮึบแล้วก็ ฮึบแล้วก็อยู่ตรงนี้ไม่น่าได้
<laughs> วันดี น่ารักจังเลย
คำสั่งต่อไป
โอ้
ขนาดคุณครูยังโอ้แล้วฉันจะเหลือเหรอคะคุณ
นั่นน่ะ ก็คือเราจะใช้มือเนี่ยเคาะไปที่ด้านหลังของช้างนะครับเนาะแล้วก็พูดคำว่าแมปลง
ทำยังไงก่อนแม่ทำตามคำสั่งก่อน แมปลง แมปลง
ครับแมปลงก่อนแมปลง
แมปแมปแมป
แมปลง
แมปลงแมปลง
นะ คือเราจะพูดไปเรื่อยๆเนาะเพราะบางทีเราไม่ได้พูดแค่ครั้งเดียวหรือสองครั้งนะครับ
อ๋อต้องพูดเรื่อยๆด้วย
ต้องพูดไปเรื่อยๆจนกว่าช้างเขาจะทำเนาะ
คือบางทีเขาน่าจะหาจังหวะแบบ landing อยู่อะเธอฉันว่านะ
ใช่บวกกับสถานที่ด้วยเนาะเขาก็จะเลือกสถานที่
ใช่พื้นที่ต่างๆเขาก็เลยจะต้องดูความปลอดภัยของตัวเองด้วยว่าลงได้ไหม
อันนี้คือแมปลงแล้วเวลาเราลงช้างก็ลงด้านนี้
อ่ะเก่งมากเลย
อุ้ยตัวเหลือบมือ
แล้วเวลาก็สั่งให้นอน
นอนลงแล้วก็ดึงใบหูลงมานอนลง
นอนลง อ๋อแล้วก็จะมีการดึงใบหูให้เขารู้ด้วยว่าอ่ะนอนลง
ใช่ครับ
เก่งมาก
นอนล ง
นอนเมินๆนะคะอ่า
อือหือ
นี่คำสั่งหนิมหนิมคืออะไรคะหนิม
<laughs> พี่ขึ้นไหม
หนิมแปลว่าอะไรคะหนิม
นิ่งๆครับ
เราขึ้นอย่างนี้ได้เลยเหรอ
นิ่งๆ ขึ้นขาด้าน
ขึ้นด้านนี้หรือด้านนี้ด้านนี้เหรอคะ
นอนลง อ่าเดี๋ยวนะ
อ๋อโอเคโอเค
พี่พี่เอาขาไปใส่ไว้ มือมือมือฝั่งนู้นจับด้วย
โอเค แม่ ไม่ใช่
อ้าวดีมาก
ดีมากคุณแม่ คือจังหวะที่อำนาจขึ้นกับจังหวะที่ฉันขึ้นคือต่างกันมากเลยนะคะ ดูทุลักทุเลนะคะ
<laughs>
<laughs> อ่ะเก็บของเก็บบนเก็บบน
เก็บของครับ เก็บบนเนาะ
สมมุติว่าเราทำของตกอ่ะ
โยนลงมาเลยครับ
โยนข้างหน้าได้เลยเหรอคะอ่ะเราทำของตกนะคะ
ใช่ครับ ใช้มือเคาะที่ไป
อุ้ยตก เก็บบน
ที่หัวหน้า
เก็บบน เก็บบนบนดีๆ
เก็บบนเก็บบน
เอ้ยเอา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 
ดีมาก
เก่งมากดีมากนะคะ
จริงๆ ตรงนี้เนี่ยเราจะ พี่ควานด้านบนเนาะ ตรงตำแหน่งที่พี่นั่งก็จะมีอาหาร
อ่าแล้วก็ยื่นให้ใช่ไหม
เหมือนพอเขาเอาของให้เราก็แลกเปลี่ยนกันอย่างเงี้ยครับ
โอเคค่ะ
ดีดีวันดี
อ่าเราจะเดินเล่นกันหนึ่งรอบเพื่อความสวยงาม
ครับ มาพาเดินเดินเดิน
แต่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  อ่าเดิน
อ่ะพี่พี่ลองใช้ทั้งหมด summary เมื่อกี้ เดินไปเบแล้วก็วกกลับ
ไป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  <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ไปไหน
<laughs> มันดีเพ่เร็ว
นะคะ
ดี
ไปไปไป
อ่ะตรงนี้ก็ได้
ไปไปไป
<laughs> มันดี
ไปไปไปถามว่าไปไหมไม่ไปนะคะ
<laughs>
เอาไปไปไป อ่า
ตรงนี้จะเป็นความท้าทายสำหรับผู้ที่มาขี่ช้างเลย
อ่า
นะครับเพราะว่า
ว่าเขาจะฟังเราไหมอย่างเงี้ยหรอ
ใช่ว่าฟังเราหรือเปล่า
ซึ่งก็ไม่ฟังนะคะ <laughs>
<laughs> วันด
จริงๆมันเป็นเรื่องของคีวามคุ้นเคยด้วยแหละนะเราว่า
ใช่ครับ
เสียงของพี่ควานอ่ะทีเดียวเขาไปเลยนะสังเกตดู
ใช่ใช่
อ้าวเบนเบนซ้ายเบนเบนเออเบนซ้ายถูกแล้วเบนซ้ายเขย่าขาขวาโอเคเบ่นซ้าย
ใช ครับ วันนี้อ่ะมองดีๆ
เก่งมากแม่
ดีมากดีมาก
อ่าดีมาก อ่าเบนเบนเบน
อ่า อ่ะเบนดูสิเบนไหม
เบนเบนเบน
เอ้ยเอ้ยเบนแล้วเบนแล้วพี่เบนแล้วเบนแล้ว
เบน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 เฮเบน
อ้า
อ่า
วใช้ได้ใช้ได้
เก่งจริงๆเลยเรา
อ่ะอันนี้สั่งหรือเปล่าครับทำไมไปเหมือนติดจรวดเลย
ความเร็วหลังติดเบาะนะคะตอนนี้
<laughs>
เขาจะไปหาเพื่อนหรือเปล่า
นะมาหาจันเพนหรือเปล่า
หาจันเพนหรือเปล่า
โอ้โห
ทีนี้เราจะสั่งฮับสูงดีกว่าโอเคฮับสูงเราต้องทำท่าอะไรไหม
ฮับสูงพี่ใช้มือกำที่ใบหูครับ
อ่า
โน้มตัวลงไปเนาะพอช้างยกขาปุ๊บสไลด์ลงมา
อ่า
ใช่
<laughs> ว้าย หูครูดหูไปเลยหนึ่งนะ
หูครูดหูไปเลยหนึ่งนะคะเมื่อกี้
เก่งมากเลย
ให้รางวัลด้วย
ให้รางวัลฉันเหรอ
<laughs> แล้วกินไม่ทันตะวันครับ
ให้รางวัลนะคะ คุณแม่ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
<chuckles>
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณคุณครู ขอบคุณพี่ควาน ขอบคุณมากวันนี้นะคะ เขาจำได้ไหมว่านางช้างที่ไหนลูกคือสำหรับวันนี้การฝึกช้างก็จบไปได้ด้วยดีนะคะก็ได้บริหารหัวใจนะคะ
ครับ
cardio ไปแล้วนะคะ หลายรอบเลยนะคะ
ใช่
ก็ตื่นเต้นดีสนุกดี
ซึ่งซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับ exercise เกี่ยวกับความกลัว
ไม่เกี่ยว
หรือ
ความกลัวของเรา
หัวใจ
ดูอย่างเงี้ยเหมือนไม่สูงนะคะ คุณผู้ชมคะ แต่พอขึ้นไปอยู่ข้างบนแม่เอาอีกแล้วว่าเราจะไปแล้วอย่าเพิ่งตีเรานะคะ <laughs> แต่ก็สนุกแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าจะตก
<chuckles>
เพราะว่าเรารู้สึกว่าก้นของเรามันพอดีช่วงคอเขาพอดี
ใช่
แล้วก็ขาของเราเข่าเราอะค่ะ จะอยู่หลังหูเขาพอดี
นั่งจะจังหวะพอดีเลยเนาะ
ใช่จะพอดีเลยนะ
อ่า So from the first command until right now, พี่ปราณ he just uh, already <laughs> and finishes for the training course uh, to be the assistant mahout. Actually, we gonna bring everyone to the grass field also because we're gonna have just like a thirty minutes for the practice the command, and after that we're gonna bring elephant to the grass field to eating the grass. It's just kind of like a, the reward. For this, we just make it short uh, to let everyone know for the command uh, in like uh, in each command, like the elephant lie down to left and right, something like that. So elephant gonna like uh, do it really well when you spend the time with them for a long time, because this is the bond with the mahout and elephant. So for the assistant mahout, for some time elephant may be uh, naughty, don't listen to you, but don't worry about that. So it's very funny now when you come to have the new experience like this. And I hope everyone, when the situation of COVID nineteen getting better, we welcome all of you uh, uh, and would like everyone to come to visit the elephant and our big family here.
สถานการณ์ช่วงนี้ก็คลี่คลายไปแล้วนะคะ หลาย ๆ จังหวัดก็เปิดท่องเที่ยวแล้ว และเราศูนย์อนุรักษ์ช้างไทย
ใช่ครับ
องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้จังหวัดลำปางไม่ปิดนะจ๊ะ เปิดกิจกรรมการท่องเที่ยวเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะคะรวมถึงโปรแกรมฝึกเป็นควานช้างสมัครเล่นด้วย
ทุกอย่าง
แล้วก็ที่พักทั้งหมด
ครับ
ใกล้หนาวแล้วนะคะ จองที่พักมานอนกอดช้างกันได้นะคะ จะได้หายหนาวนะคะ
<chuckles>
มาแบบคนเดียวมาแบบโสดไม่มีแฟนก็มาได้นะคะ มาแบบคู่มาแบบครอบครัวก็มาได้นะคะ
ได้เหมือนกันครับ
ก็วันนี้นะคะหวังว่าจะได้รับความสนุกสนานและเพลิดเพลินไปกับรายการตามติดชีวิตช้าง at ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยของเรานะคะ แล้วพบกันใหม่ใน
ครับ
อี พี หน้า เชื่อว่าก็มีความแซ่บแบบนี้เช่นกันนะคะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนนะคะพร้อมความหอบเหนื่อยนะคะ
ใช่ครับ
สวัสดีค่ะ
<chuckles> สวัสดีครับ
แม่มานี่เร็ว